ประมาณนี้เนาะ โอเค เอาละ <laughs> เรียบร้อยแล้วปัจจุบัน ครับ <laughs> โอเคครับเตรียมเตรียมที่เฮ็ดคลิปนะครับ <coughs> จัดระบบไฟไฟหลอดเดียว แค่นี้ก็น่าที่ชัดเจนนะครับเนาะ วันนี้ผมจะส่งเครื่องให้คุณเอ่อเดี๋ยวก่อนเบิ่งรายชื่อก่อน จำบ่ได้ ครับ คุณกรกนกโอ้บ่แม่น ก่อนกระโลกนก เขาอ่านว่าอะไรนะลืมละ ฮะ เขาอ่านว่าอะไร
อะไร กรกนก
กรกนกโอ้ <laughs> โอ้ยคือตั้งชื่อยากเลยเจ้าเห็นไหม กรกนกบอกครับ คุณกรกนกครับกอไก่เราเลือกกอไก่นอหนูสัตว์กอไก่ครับ นึกว่าในกรกนกที่ว่ากรกนกเนาะ กรกนกอยู่ จังหวัดนครปฐมนะครับ เครื่องไอ้ Black Bull ทิ้งดำห้าเป็นเอ็มตัวสีดำมือจับสีเขียวตัวนี้ครับครับจัดส่งให้วันนี้นะครับเด้อ คุณกรกระนกนะครับ <laughs> อยู่ตำบลอ้อมใหญ่นะครับอำเภอสามพรานครับอยู่จังหวัดนครปฐมครับผมนะ โอเค เอ่อเพื่อนบอกว่าให้ปากกาเมื่อกี้เขียนเขียนซื้อใส่เครื่องแน่นะครับ ได้ได้ได้ อันนี้ผมไปทำการปรับจูนเรียบร้อยนะครับผมทำการปรับจูนคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแต่ว่าบริษัทเบิ้งดอกผมจะถ่ายเบิ้งตอนนี้เลยแล้วผมจะบอกวิธีการ อ่าผมจะบอกว่าของที่แถมแบบเครื่องน่ะ อะไรใส่อะไรตรงไหนตรงไหนบ้างทีนะครับเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ ครับมาผมจะบอกวิธีการครับ นะครับ ใช้ปากกาเมจิกสีน้ำเงินครับ คุณกรกระหนกนะครับกอไก่เราเรือเนาะกอไก่เราเรือกอไก่ ฉันถือปนอกไข่เนาะ กรกระหนก กอไก่ รอเรือ กอไก่ กรกรกนกบ่กรกระหนกรอเรือเออนอหนูกอไก่เนาะ ผมเขียนถือบ่เนี่ยคุณกรกนก กรกนกนะครับโอเค <laughs> จะเป็นต่างซื้อเขียนอย่างเนาะเจ้าเนาะ อ่าครับเดี๋ยวผมสิเบิ่งไอ้ของแถมภาพรวมๆนะครับว่ามีอย่างเนี้ยครับ นะครับเดี๋ยวขยับเครื่องจะหน่อย เบสิกพื้นฐานผมจะบอกว่าไอ้ของที่แถมไปนี่อะไรเอาไปใช้ยังไงบ้างครับ ผมไม่เคยเห็นคลิปแบบประเภทนี้จักเทียเด้ถ้าจำผิดนะ ของแถมก็มีบาไอ้มีบาเนาะ บาสิบเอ็ดจุดห้านิ้วหนึ่งอันเป็นบาหัวลูกปืนเนาะ บาหัวลูกปืนมีโซ่เนาะโซ่ตัดขนาดเล็กสำหรับใส่บาตัวนี้ครับ เป็นโซ่สามแปด พี เนาะ กับ safety bar ตัวนี้ แล้วก็ อ่าหนังสือคู่มือครับหนังสือคู่มือ แล้วก็ แกลลอนผสมน้ำมันตัวนี้ครับแกลลอนผสมน้ำมันผมจะทำการ mark ให้ลูกค้าทุกคนครับ ผมจะ mark ไว้แบบนี้ครับ อันนี้คือคือระดับระดับน้ำมันเบนซินครับจะอยู่ฝั่งนี้ เบนซินให้เติมเข้าตรงนี้นะครับเปิดฝาออกเติมเติมตรงนี้ครับเติมตืดขึ้นมาถึงตรงนี้ก็หยุดนะครับอันนี้คืออัตราส่วนหนึ่งลิตรนะครับ ส่วนน้ำมันสองทีให้เติมช่องนี้เด้อพี่น้องเติมจึ๊กไปนี่ครับตืดถึงหัวนี้เลยครับ ผมแนะนำให้ผสมอยู่ที่อัตราส่วนยี่สิบต่อหนึ่งครับขั้นต่ำครับเนาะส่วนส่วนผู้ใดดีผสมลายก็นี่ก็ได้ครับแต่ว่าอย่าแต่ว่าอย่าแต่ว่าอย่า แต่ว่าแต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่านี้นะครับโอเค ผมมีข้อเสียตรงนี้นะพี่น้องนี่คือข้อเสียของปรีชา ร็อคแอนด์ลาวครับ พูดเร็วเกินไปเนาะ สองทีครับ ที่จริงผมพยายามว่าสีเว้าซาซาฝึกหัดอยู่โดนเติบเอาไปเอามากะเร็วคือเก่า <laughs> อันนี้เบนซินเด้อ เบนซินนะครับเบนซิน เบนซินเบนซินแนะนำให้ใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าสีแดงแดงนะครับ เบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดสีเขียวผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับแนะนำใช้เป็นเก้าสิบห้าสีแดง โอ้ยเจ๊แม่นเนาะ โอเคเอาสไตล์เก่าคอยละมาบอกไว้ๆละมา ครับของแถมนะครับจะตามนี้นะครับผม ตัวที่ผมแนะนำให้ใส่นะครับก็คือ ตัวฟันปลาตัวนี้นะครับผมอยากให้ใส่นะครับผมเป็นหลายคนแล้วซื้อไปไม่ใส่เลย เขาว่ามันเขาว่ามันเคียงมันนะว่า <laughs> เคียงเคียงเป็นภาษาอีสานครับภาษาไทยก็ก็ประมาณว่าเกะกะนั่นแหละ เขาว่ามันเกะกะเขาไม่ใส่กันครับนี่ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้แนะนำแนะนำไม่ใส่นะครับ ตัวนี้จะใส่อยู่ตรงนี้ครับผมนี่ครับนี่นี่ วิธีการใส่นะครับผมมีหลายท่านแล้วจะใส่ผิดครับจะหันลงแบบนี้โอเว่นหันหันหันมาเล่าจะหมุนลงด้านล่างสลับลงแบบนี้ครับนี่นะ นี่ครับสังเกตไอ้ตัวยักษ์ครับเนี่ยสังเกตไอ้ตัวนี้ครับ นี่ครับ ไอ้ตัวยักษ์ๆนี่ครับ ให้ให้มันชี้ขึ้นด้านบนนี่ครับนะอันนี้มันชี้ชี้ลงด้านล่างเนาะ คือที่เว้าไทยเนี่ยมีหลายคนบอกว่าให้คอยเว้าไทยนี่ครับคนภาษากลางฟังไม่รู้เรื่องภาษาอีสานนี่ครับผม ให้ไอ้ตัวตัวแหลมๆนะครับให้มันชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้ นี่ครับใส่ลักษณะนี้เด้อ อย่าใส่แบบนี้นะครับ ถามว่าถ้าผมจะใส่แบบนี้ใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ผมไม่แนะนำไม่ใส่ครับมันผิดประเภทนะครับ เวลาเราไปตัดไม้โค่นไม้ครับมันตัวนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับแทงงัดแทงงัดแทงงัดเออครับงัดแทงงัดแทงงัดนะพี่น้องเข้าใจบ่นี่ครับตัวนี้มีประโยชน์เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่ถูกต้องต้องแบบนี้ อืมแล้วก็ น็อตที่แถมไปนะครับนี่นะสองตัวเนี่ยครับน็อตหกเหลี่ยมครับก็ใส่รูนี้เลยครับจึ๊กจึ๊กอันนี้พูดให้ฟังนะครับแต่ผมไม่ใส่นะครับเพราะว่าผมลงกล่องแล้วมันจะแทงกล่องจึ๊กจึ๊กนะครับกล่องมันจะขาดหุ้นจะปูงเปงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะไม่ไม่ไม่ประกอบให้ลูกค้า ผมจะให้ลูกค้าประกอบเองนะครับโอเคเข้าใจตามนั้นนะครับเออนะครับคุณกนกกรก หึโมแมนคุณคุณกรกนก ลืมอีกแล้วค่อย นี่น็อตน็อตยึดบาครับแถมไป นี่ครับกามีประมาณนี้สิ่งที่ผมสิว่าว่างครับ <laughs> เนื้อหาสาระของคลิปนี่ครับ พื้นฐานมากๆเลยแต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนครับผม เดี๋ยวใส่เข้าไปคืนก่อนเด้อ อืมลืมไป ยังบละเอียดพ่อเว้ย <laughs> บล็อกตัวนี้นะครับสำหรับ อ่าฝั่งนี้สำหรับอ่า หมุนยึดบาร์ตัวนี้ครับฝั่งอันเล็กๆนี่ครับนะ ส่วนฝั่งใหญ่ๆตัวนี้ครับฝั่งรูกว้างสำหรับ อ่าหมุนหัวเทียนหัวเทียนจะอยู่ด้านในครับจะอยู่ใต้ฝาครอบตัวนี้ โอเค อันนี้เบสิกพื้นฐานว่าฟังจะน้อยให้ละเอียด ส่วนตัวที่แถมมาตัวนี้คือไขควงปรับจูนคาบูนะครับสำหรับเสียบกับเห็นรูไหมครับนี่เสียบจึ๊กจึ๊กจึ๊กเข้าไปแล้วหมุนรวยๆอย่างนี้นะครับนะอืม หกเหลี่ยมจะแถมให้สองตัวนะครับ อ่าจะเป็นเบอร์สี่ตัวใหญ่และตัวเล็กเบอร์หนึ่งครับส่วนใหญ่เลยจะใช้ตัวนี้ครับเบอร์สี่จะใช้ใช้เยอะนะครับภายในโครงเครื่องทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตะไบครับตะไบที่แถมมานะครับตะไบ <laughs> ตะไบหน่อยครับหน่อยนี่ครับ ตะไบที่แถมมานี่ใส่งานจริงไปเลยครับเด้อเอาไปใช้งานจริงไม่ได้นะครับตะไบที่แถมมาครับแนะนำให้ซื้อใหม่ครับผมโอเค บอกตรงเงินไปเปล่าข่อยโดนจวกหรือเปล่าวะ มีแหละครับก็มีประมาณนี้ครับผมของแถมแล้วก็ รายละเอียดการใช้งานก็มีประมาณนี้ครับก็เป็นอันว่าเรียบร้อยผมก็จะใส่ถุงไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะ อืมแล้วจะจัดส่งให้คุณกรกกรกคุณคุณกรกนกวันนี้นะครับ ใส่ลงไปครับใส่ลงไป หลังปีใหม่ได้พี่น้องหลังปีใหม่นะครับผมมีเซอร์ไพรส์นะครับผมมีเครื่อง อ่าตัวใหม่ๆรุ่นใหม่ยี่ห้อใหม่มาเซอร์ไพรส์เยอะเลยนะครับหลังปีใหม่ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ เตรียมรับของใหม่ได้เลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับเนาะ ภาพรวมกับประมาณนี้ครับนะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จบคลิปนะครับผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผมว่าสิบอกว่าหลายคลิปละก็ลืมครับนะเพราะว่าผมลงไอ้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอาการเครื่องพังที่ว่าลูกค้าส่งมาซ่อมเอ่อที่ว่าลูกค้าส่งมาเคลมเครื่องใหม่ครับ ก็มีดราม่าเยอะพอสมควรมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยครับเนาะ ก็รวมๆแล้วนะครับผมที่ขอบอกในเรื่อง การปรับจูนเครื่องที่ว่าผมปรับจูนให้ลูกค้านะครับผมจับปรับจูนให้ลูกค้านี่ผมจะส่วนใหญ่ผมจะปรับแรงไปเลยนะครับ นะครับ <laughs> มันเลยมีมันเลยมีข้อเสียตามมานะครับผมปรับแห้งเลยมาที่นี่ลูกค้าครับไปเจอลูกค้าครับโหเนี่ยคือว่าไปถึงก็คือว่าอัดอัดอัดเลยที่จริงเครื่องใหม่ๆนะครับพี่น้องเครื่องใหม่ๆผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปใช้งานมันหนักมากในช่วงแรกนะครับให้เรา ใช้ไปเบาๆก่อน อย่าไปเร่งสุดว่าไงอย่าอย่าไปเร่งสุดหลายเร่งนอนๆใส่ไปน้ำมันเบิดจัก จักสองสามถัง สามถังสี่ถังก่อนค่อยจังเริ่มขยับแห้งกันเรื่อยๆแล้วก็ก็ยัง เอ่อเราก็เน้นเน้นน้ำมันตรงที่ครับน้ำมันตรงที่ผมเน้นนะครับเน้นให้ใส่เยอะๆเลยนะครับ อันนี้เป็นอัตตัวบ่เป็นอัตตัว <laughs> อันนี้เป็นอัตราส่วนเบสิกพื้นฐานของผมนะของผมนะครับวงเล็บของผมนะครับ ถ้าของบริษัทเขาจะแนะนำให้ผสมอยู่ที่อ่ายี่สิบห้าต่อหนึ่งเนาะแต่ว่าของผมนี่ขั้นต่ำผมให้อยู่ที่ยี่สิบต่อหนึ่ง ส่วนใครจะใส่เยอะกว่านี้ได้ครับผมสำหรับงานหนักๆนะครับพวกใส่บายยาวผ่าไม้ครับงานหนักๆใส่เลยครับอ่าเยอะกว่านี้ได้ครับแต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่านี้นะครับ เครื่องสิริบพังนะพี่น้องอ่ะผมก็เพิ่มเติมไปประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเครื่องนี้ไปซีลแพ็คกล่องจัดส่งให้คุณกดเอ่อก้อนกระโหนกก่อนทุกคน <laughs> ผมเรียนสูงพี่น้องคุณก้อนกระโหนกนะครับผมจะได้ซื้ออยู่นี่เก็บเงินไปทางครับนะ อืม คุณก้อนกระโหนกอยู่จังหวัดใดเริ่มหรือ คุณกรกระหนกนะครับ อยู่จังหวัดนครปฐมครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพเองครับอยู่อยู่บ่ไกลจากผมดอกนะครับเนาะ อยู่ตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับผมนะอ่าโอเคก็ว่าข้อมูลประมาณนี้เนาะครับเนาะ คดีไปบอกเบอร์โทรบอกนามสกุลหน้ามันสีนาเกียรติเนาะครับก็เอาประมาณนี้ก็ถือว่าบ่บ่ผิด บ่ผิดอ่ากฎ YouTube เขานะครับ ครับผมครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูนะครับอ่าก็อาอาจจะมีรีวิวเครื่องเอ่อทูมิสื่อเพราะว่ามันเหลือเหลืออยู่สองตัวที่ว่ายังไม่ได้ปรับจูนเครื่องนะครับแล้วก็มีอาโตเจ็ดห้าศูนย์ ที่ว่ายังไม่ได้ลองให้ฟังเสียงเลยนะครับก็รอติดตามตอนต่อไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าแจ้งให้ทราบในคลิปนี้นะครับหลังปีใหม่ครับหลังปีใหม่ อ่าประมาณเดือน หลังปีใหม่กับมกรานะครับมกราสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหลังปีใหม่ผมก็จะมีรีวิว จัดหนักศูนย์รวมเลื่อยยนต์ ที่ว่ามาใหม่ๆหลายๆยี่ห้อครับผมจะไปจัดหนัก ทำคลิปผ่าไม้แบบอัดโหดๆให้ดูครับอัดโหดๆกับผ้าแบบโหดๆนะครับให้เบิ้งนะครับ ถ้าเบิ้งว่าเครื่องในสีพังคามือผมนะครับนะผมจะเอาไปพังคามือเลย ถ้าถ้าตัวใดพังคามือผมสี ผมนี่แจ้งทางบริษัทว่าตัวนี้ผมไม่มาขายนะ ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ตัวใดตัวใดทนมือผมได้ครับผมเสียมาขายนะครับแต่ว่าผมจะใส่น้ำมันสองทีอย่างหนักเลยนะครับนะครับบ่แม่นว่าใส่น้ำมันสองทีสองทีนิดเดียวพังคามือแล้วว่าเครื่องเขาไม่ดีไม่ได้ครับมันอยู่ที่คนใช้งานนะครับอยู่ที่การปรับจูนแต่ว่าผมจะปรับจูนอัดสุดๆเลย นะครับผมโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ